คนชื่อว่า ไม่ใส่ไอ้สัตว์เอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลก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 
เหี้ยแหลกว่ะแหลกว่ะแหลกจะไปตีใครก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้วันนี้นะคะ
อ้าวไม่แหลกแล้วไม่แหลกละ
มันมืดมากจนผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ก็ค่ะปรับแสงยาวโอนให้ โอ้ยสเกลฮีโร่มาสเกลฮีโร่มาอย่ามาอย่ามาสเกล อย่ามาดิ พิษ
ใครสเกลติดพิษ
ทำไมสเกลที่ทำให้ธนูติดพิษพี่จัดการมันเองด้วยดาวที่พังง่ายหายเร็ว
ไม่ พี่ใจเอาไหมเอ๋ไม่ขี้กองขี้กองขี้กอง
พี่จะช่วยได้ไหมมันแหลกอ่ะ
โดนกู
โทษทีน้อง
ได้กองใครกองใครกองคนนั้นต้องโดนบทลงโทษอย่างสะสม
มันแหลก
แล้วก็
รอด้วยนะเว้ยไป รอด้วยรอด้วย
ไอ้เหี้ยโรตีซอมบี้คุย ซอมบี้หัวคุย มาแล้ว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยเวีย
มาชึบชึบปรับไปตอนเช้า
ขอบคุณสำหรับชุดก่อนนะน้อง
ตอนเช้าก็ดีดิเวีย
ขอบคุณสำหรับชุดก่อนนะ
ไม่ได้ ไม่นะ
เดี๋ยวเขาอะไรเขามีอะไรให้นะสตังค์เอาไหมมานี่ดิมีอะไรให้อ่ะเอากระดูกไป
กระดูกอะไร
กระดูกหมา
กระดูกเอ็นชาร์ด
เฮ้ยของกูทำไมมันมืด
เฮ้ยนี่หันมาหน่อย
โอ้ของมาโก้ อย่ามาด้วย
มันมืดอะเวีย
โอ้ยอย่ามา
อะไรอะไร
ส่งยามาหน่อยดิ
อย่ามาอะไร
เนี่ยเห็นไหมพี่ทำผมอ่ะ
ก็น้องตีพี่พี่จะเรียกบอกว่าให้จะให้กระดูกเนี่ย
ไม่ใช่พี่ต้องเอาชุดต่อผมมา
น้องอยู่ที่น้องอ่ะน้องมันตกอยู่อ่ะ
นี่บินออกมาเลย
ดาบใครไม่รู้
เอามาดาบเขา
พี่ให้แล้วพี่ให้แล้วมา
ดาบเขามาไอ้ตัง
ไอ้เวีย กูแทบจะไม่มีของอะไรเลยนะเนี่ย
อุตส่าห์จะให้กระดูกน้องอ่ะ
แล้วมันก็มืดด้วยขอยาหน่อย
พี่มียาพี่มียา
อ้าว ก็เปิดแสงแล้วเนี่ยเปิดเนี่ยมันปรับเป็นตอนเช้าแล้วน่ะ
พี่ก็ปรับไปตอนเช้าแล้วของพี่มืดอยู่เลย
นี่ใส่ชุดเกราะ
บอกไหนดูหน่อยพี่
ของพี่มืดตื้ออยู่เลยอ่ะ
มืดตึ๊ดตื้อกระลึกมึกตื้อ
ไอ้ขอยาหน่อยใครก็ได้ใครก็ได้ขอยาขอยา
ขอพี่เขาดิ
พี่มีอันเดียวละพี่อันนี้พี่ไม่อยู่ละ
เอ็นช้า
พี่มี
โอ้มีแต่ผมที่ไม่มีโกงอ่ะ มีแต่คนโกงอ่ะ
ต้นใหญ่บะหมี่อ่ะ
น้อง
ตื้อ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 เสร็จแล้ว
ใครก็ได้ขอยาหน่อย
ขอพี่เขาดิมึงจะทำอะไร
น้องเสกง่ายกว่าของน้องเสกง่ายกว่า
ผม
กิน
ไม่ง่ายของพี่ง่าย
ยามองเห็นอ่ะ
ของน้องง่ายกว่า
ก็ได้เดี๋ยวขอแป๊บขออ่านนี่ครับ
พี่ต้องทำอะไรหลายอย่าง
ผมก็เหมือน กูก็เหมือนกันต้องทำอะไรหลายอย่า ติด อุ้ยไม่ใช่นี่จึ๊บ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 ใส่แล้ว
กูต้องการ หลายอย่างอยู่
มาแป๊บ ทื่อทื่อทื่อรอแป๊บเส
ให้กับที่นี่
อ่ะเสร็จแล้ว
สอนแสงสว่าง
ได้เลยยา เอาแค่ดินมา
อย่ามองเห็น
เอาแค่ดินมาเหรอ
ไม่กูไม่ได้แลก
อ้าว
เขามีความสังหรณ์ว่าเหมือนไฟไหม้เลยเหมือนกลิ่นเลยวะ ช่างมันมั้งเขาไม่ใช่คิดว่าไฟไหม้
ยามองเห็นใช่ไหม
ใช่
เอาไป
ไม่มีใครเห็นเราเลยเหรอ อะไรไฟวะเอ้ยไอเวียนี่อะไรวะ
ไฟไหม้
ไอเหี้ยไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วดับไฟแล้ว
ดับไม่เป็น <laughs> ดับไม่เป็น
ก็กดค้างไว้ดิ ไม่ก็เอาน้ำราดหมดเลย
ไอเจ็บ
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูโดนซอมบี้ตีเฮียกูไม่มีอาวุธด้วย
ตัวเล็กว่าตัวใหญ่บอกลักษณะมาฮะ
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่เลยของแม่ตัวเล็กชิบหาย
วิชาน้ำ
ฆ่ากูฆ่าเพื่อนกูเหรอ
โอ้เจอใครไม่รู้ชื่อสตีฟ
สตีฟตูไง
ในชาน้ำหมดเลยดับไฟดับไฟแล้วพวกเรา
เก็บของเก็บของ ที่จะไปฆ่าคน
สโลเลยฮะ
ฆ่าบีซีเหรอ
ใครก็ได้ช่วยจริงลืม
ดับไฟเลยดับไฟ
ไม่พี่ไม่วิ่ง
ยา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 ต้องการยา
กำลังดับไฟอยู่
ขอยาหน่อย
เขาดับไฟอยู่
เออ ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ
มึงต้องเอามันต้องมาช่วยกูด้วย
โอ้ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
มึง กูจะเอาช่วยมึงช่วยเอาแก้วไปนี่มึงต้องเป็นข้อแลกเปลี่ยนอยู่ไหนมึง เดินออกมาให้กูดิ
จุดกด
ไหนไหนไหน <laughs> มันอยู่ไหนวะ
อยู่นั่นไง
ไหน ไม่เห็น GPS เลยมึงบอกว่า GPS อยู่บอก
นั่นไง
อยู่นั่นแล้วมึงอยู่นี่นั่นไหนอะ เอาละข้อแลกเปลี่ยน เอาไปเลย อะจึ๊บจึ๊บจึ๊บปาไปให้แล้ว อยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงเนี้ยที่มึงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เร็ว อ่ะเอาแค่เอาต้องไปตักน้ำมันต้องช่วยด้วยแล้วเขาจะให้ยา
รู้สึกว่าพี่มีพลังเฮ้ยพี่ได้ธนูยาอาบยาพิษด้วยอ่ะโคตรเท่อ่ะ แล้วก็ได้ธนูของ
มา
skeleton ด้วยอ่ะ
เอาไป
อ้าวเด้งหรือเปล่าเด้งว่ะ
เอาไปเลยน้ำยา
เฮ้ยทุกคนเขาเจอ เฮ้ยทุกคนเราเจอแสงไฟอะไรเอ้ยเขาเจอแสงไฟอ่ะโคตรสวยเลยอ่ะ
อ้าว โอ๊ยโอ๊ยอะไรมึงล่องหนอยู่เนี่ย
ก็เพิ่งมาล่องหนนะแล้วนี่เนาะ
มันล่องหนนะเนี่ยมันล่องหนนะพี่ขี้โกงอ่ะ
ก็ล่องหนดิซอมบี้เยอะของพี่มืดอันตราย
ได้ผมจะต้องล่องหน
ใช่ของผมก็มืดอันตราย
ผมฆ่าไม่มืออันตราย <laughs> มาเอายาล่องหนอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูขอไปโหลด MCP Master ได้ไหม
ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟ ไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ Oh my god
โอ้ my god พี่รู้ทำอะไร รู้จุดไฟ
ไฟ
จุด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 
ไหนของพี่อยู่ไหนที่จุดไฟของพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวรู้ว่าพี่อาลาวามันหมดแล้ว
อะไรพี่ไม่มีเราอะ
พี่ทิ้งออกไปนะ
กูเหลือ0%แบตอะ
เฮ้ยพี่จะลองทดสอบธนูใหม่นะ
ก็กู มาเดี๋ยวก็ขอ น้ำยาล่องหนก่อน
พี่ต้องหาเฮ้ยน้องมีตัวเป่าอะไรไหม
ฮะ
น้องมี ไม่มีพี่ไม่เจอซอมบี้สักตัว บ้า
อ้าว
เฮ้ยพี่โคตรโชคดีอ่ะเจอของตกอ่ะ
ไอ้เวียกูเข้าแล้วนะเว้ย
ฮะ
เข้ามามึงไปรอที่
ล่องหนแล้วเว้ย
โอ้
ไม่เห็นแล้ว
กระต่ายเขาลองดูดิมีอะไรใหม่ๆป่ะ
งั้นกูก็ไม่เห็นใครแล้วดิ
ใช่ไม่เห็นใครละ
เรียกเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กูเข้ามาแล้วนะเว้ย
โอ้ยแหลกๆมึงเข้ามาก่อนแล้วก็ต้องแหลกที
อะไรคือเรียกลาอ๋อเรียกลานี่หว่า
มาข้อแรกเปลี่ยนอะอยู่ตรงนั้นข้อแรกเปลี่ยนแล้วมึงก็ต้องตักน้ำมาช่วยกูด้วย
เดี๋ยวเช้า
ต้องเอา
รู้สึกว่าที่ทะเลนี่ไม่
ตักน้ำมาด้วยแก้วน่ะมาต้องตักน้ำ
รู้สึกว่าที่ทะเลนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
รู้นะ
มันต้องมีหมีขั้วโลกด้วยดิ
ไหนมีเมมันภาคใหม่ หมีขั้วโลกอ่ะ
มันไม่มีออกมาเลย
ใครวะใครตีกู
กูไม่ตีมึงนะ
อะไรมีแสงแสงด้วยอ่ะ
อะไรมันสีดำๆวะ
ราชาเหรอ ไอ้เหี้ยราชามาจากไหนวะ
กูเป็นคนปล่อย <laughs> มันดูดพลังของพี่ไปไหนน้ำยาพี่ใส่น้ำยาทำไมแล้วพี่มันจะดูดพลังของพี่ออกไป
ไม่ใช่น้องพี่ไม่เห็น ไม่ไหล
จริง
เฮ้ยราชาใต้ท้องทะเลว่ะ
มาปะมาจะผจ่ญภัยกัน
นี พี่จะไปฆ่ามันกัน
เฮ้ยมาผมจำได้มันมีแบบหนึ่งที่มีราชาด้วย
เอ้ยราชาหน้ากระเทยควายดีแน่
ออกดิ
อุ้ยมันยิงอะไรออกมาให้พี่อ่ะ
อู้ยัดขี้สวยงาม
สวยงามมาถ่ายรูปไว้ดิ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วไอ้ป่าป่า
ยาไปเอายาก่อน
หิมะตกว่ะเฮีย
โอ้ฮีโร่ยา
เออมึงออกละดีละ
มาเดี๋ยวเปลี่ยน
กูอยากเล่นแบบ
map
PVP ว่ะแต่ไม่ใช่แบบมินิเกมอ่ะ
มึงอยากเล่นแบบเกย์ว่ะ
เฮ้ย map มันนั้นนะ map ที่มันมีอันนั้นด้วยอ่ะ
ไอ้ที่มันมีชุดเกราะนะ
ที่กูฆ่า ที่เขาฆ่าแก๊สอ่ะ
แบตน้องเท่าไหร่อะแบตน้องเท่าไหร่อะ น้องดูแบตหน่อย แบบ ห้าโอเค เร็วเร็วเร็ว
นึกก่อน map อะไรที่มีแก๊ส
เร็วเร็ว
ดูก่อน
น้องไปบ้านพี่กันไหมเอาสายชาร์จนี่ไปชาร์จด้วย
มันชาร์จได้เหรอได้
ไม่รู้
โอเค มาถอดออกมากูจะชาร์จ
เข้าไปในบ้านเลยเหรอ
ไม่ได้เข้าไป
มาเข้าไปว่าชืบเข้าไป มาเข้ามา ดูก่อน
โอ้เจ็บขาว่ะ
โอ้ยจะ ไม่อยากเล่นเกมอื่นที่มันจอยได้เนาะมันเบื่อเกมนี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวน้อง
ก็แค่นี้ จบลงไปการเดินทาง